สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายนง มาเตรียมอันปอกกระเทียมค่ะพี่น้อง อันนี้คือกระเทียมอันไปซื้อมาจากตลาด นี่ค่ะ มาปอกอันว่าสิเตรียมลงอันแปลงลงอันนานผักอันเฮ็ดหน้าหนาวนี่แหละค่ะ เตรียมสิปลูกกระเทียมแล้วเริ่มสิเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะพี่น้อง ยายนงกลับมาจากอัน เมืองไทยแล้วค่ะ มาอัน อเมริกาแล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็พอดีมันเป็นหน้าหนาวมันสิเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วอยู่อเมริกายายนงก็เลยอันรื้อแปลงผักเก่าออก เอาบักพริกเอาบักเขือเอาอันของเก่าออกแล้วค่ะ มันอันตายมันบ่มันตายดอกมันลวกลงแล้ว มันหมดอันอายุขัยมันแล้วบักพริกบักเขือบัดที่นี่อันยายนงก็เลยสิอันเอาอันกระเทียมลงค่ะพี่น้องบัดที่นี่เป็นหน้าสิเข้าหน้าหนาวแล้วมันก็ต้องลงกระเทียมเนาะค่ะบัดที่นี่ กระเทียมลงหอมลงอันผักอัน ชีผักอันผักกาดกะหล่ำนี่แหละค่ะ แต่ว่าบ่หลายดอกอันหมู่นั่นน่ะแต่ว่ากระเทียมนี่ยายนงสิเอาลงหลายค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็เลยอันมาเตรียมไปซื้ออันนี้มาไปซื้อกระเทียมมาจากอันห้างวอลมาร์ทห้างอันนี้ล่ะค่ะ ก็เลยมาเตรียม ใส่อันแช่น้ำ อันแนวอันใส่อันแช่น้ำนี่ค่ะ นี่นะคะแช่น้ำนี่มันบ่แม่นน้ำธรรมดาเด้ค่ะยายนงเอา อันส่วนผสมของกะปิค่ะ ใส่กะปิละลายน้ำเด้อค่ะพี่น้องมันสิเฮ็ดให้ฮากอันกระเทียมนี่ออกงอกไวเด้อค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ ถ้าเฮาบ่มีกะปินะมันอันแช่นี่มัน แบบว่ามันช้ามันใช้เวลาหลายมื้อค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นกระเทียมแบบกระเทียมใหม่นำอันกระเทียมปีที่แล้วนี่ล่ะแต่ว่ามันอันรู้สึกว่ามันยังใหม่อยู่ ก็เลยต้องเอาอัน เฮ็ดให้มันออกฮากงอกไวๆค่ะ ก็คืออันใส่กะปิค่ะ ใส่กะปิอันช้อนน้อยๆหนึ่งจักหัวโป้มือนี่ล่ะค่ะพี่น้อง อันเอาผสมน้ำ อันละลายน้ำแล้วก็เอาน้ำเข้ามานี่ค่ะน้ำเข้ามาข้าวเหนียวนี่ล่ะค่ะเอาน้ำเข้าแช่เข้าอันแล้วก็เอาใส่ผสมกันแล้วก็อันเอากระเทียมปอกกระเทียมนี่ค่ะแกะกระเทียมใส่เอาเลือกเอากีบงามๆเด้อค่ะพี่น้อง อันกีบใหญ่ๆกีบข้างนอกมันนี่ อันกีบน้อยๆมันนี่เราก็เอาไว้ถ้ากินค่ะนี่ เนี่ยกีบน้อยๆอันกีบข้างในมันนี่เราก็ไว้ถ้ากิน เอากีบใหญ่ๆมันกีบนอกมันนี่ค่ะ เลือกเอาแต่กีบงามๆข้างนอกมัน อันใส่แช่น้ำกะปิไว้เด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แช่ไว้ชั่วโมงเดียวก็พอค่ะ มันสิได้ออกฮากมันเร็วเด้ แช่ไว้ชั่วโมงเดียวแล้วก็เอาออกจากน้ำอันกะปิน้ำก็มาแล้วก็เอาผ้าห่อไว้คืนหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวยายนงก็สิแกะใส่ อันนี้ให้มันพอก่อนเนาะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจั่งเอามาแช่เอามาห่อผ้าแล้วก็มามื้ออื่นก็สิเบิ่งว่า เปิดผ้าออกนี่มันก็สิมีฮากออกมาแล้วค่ะพี่น้องมื้ออื่นเนี่ย เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งตอนเปิดผ้า เบิ่งแล้วก็เอาไปลงแปลงเนาะค่ะพี่น้องว่ามันฮากมันสิยาวขนาดใดส่ำใดเนาะค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายนงมาปลูกหอมปลูกกระเทียมค่ะ สิเข้าหน้าหนาวแล้ว ก็เริ่มปลูกหอมปลูกกระเทียม เอาไว้กินปีหน้าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ เนี่ยกระเทียมที่ยายนงงอกใส่แกะแช่น้ำกะปิไว้คืนหนึ่งเนี่ยค่ะ หมักผ้าไว้คืนหนึ่งก็สิออกฮากขนาดนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะ ได้เวลาเอาลงหลุมแล้วพี่น้อง แล้วก็ปลูกแล้วก็สิหอม หอมนำค่ะพี่น้อง ปลูกหอมนำ หอมมีแต่หัวใหญ่ ค่ะ เนี่ยค่ะ ยายนงสิเอาลงหลุมแล้ว สิเอาลงปลูกแล้ว มันออกฮากยาวแล้วค่ะพี่น้องเบิ่ง คืนเดียวเด้อค่ะพี่น้อง แช่น้ำกะปิคืนเดียวออกฮาก เบิ่งแหน่ ออกหน่อ ออกหน่อออกฮากยาวแล้วพี่น้องเบิ่ง ยาวกว่านี้บ่ได้แล้ว ฟ้าวเอาลงหลุมแล้วค่ะ เอาลงดินแล้ว อันนี้ก็หอมนี่ หอมนี่เบิ่ง มันออกยาวแล้วพี่น้อง มันได้เวลาสิเอาลงหลุมลงดินแล้ว เห็นไหม เดี๋ยวสิเอาลงนำหมู่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ที่มันก็บ่หลายดอก ที่ยายนงบ่หลายดอก แล้วก็สิเอาลงที่ว่างๆนี่ก็สิเอาลงย้ายไปไว้ค่ะ ไว้ถ้ากิน ปลูกไว้ถ้ากินเข้าหน้าหนาวนี่มันสิงามค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ปลูกไว้แน่แล้วก็มีดอก ผักกาดน้อยๆแน่ๆ หมู่นี้ก็สิเอาแซมลงไปค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ พอได้กิน พอได้กินปีหน้า นี่หลังก็บ่รู้ว่าปลูกแล้วมันสิได้ส่ำใด จั่งมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่ามันสิได้กินบ่ ปีนี้หิมะสิลงบ่ว่านั่นเถาะ คันหิมะลงก็คือตายหมด คันหิมะบ่ลงก็หนาวซื่อๆ อากาศหนาวซื่อๆ มันก็สิงามค่ะพี่น้อง ปลูกเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ยายนงปลูกเสร็จแล้ว กระเทียม กระเทียมปลูกแล้ว ปลูกบ่หลายค่ะพี่น้อง แปลงเดียวนานเดียวนึง นี่ค่ะ ปลูกแล้ว ตอนปลูก ตอนยายนงปลูกมันต้องปลูกสองมือเนาะค่ะ จับกล้องลำบากก็เลยบ่ถ่ายตอนปลูก ปลูกแล้วแล้วเนี่ยค่ะ มันถ่ายให้เบิ่งนี่ล่ะค่ะ บ่ปลูกหลายค่ะพี่น้องเนี่ย แค่นี้ล่ะ แปลงใหญ่ๆหนึ่ง แปลงเดียว แต่ว่าเฮ็ดแปลงใหญ่ๆรวมกัน นี่ค่ะ ก็บ่กล้าให้ปลูกหลาย เพราะว่าย้านหิมะลงมา คันหิมะลงปีนี้ก็ตาย ถิ่มก็บ่ได้กิน ก็เลยบ่ปลูกหลาย ก็ลองเบิ่งแปลงใหญ่ๆ แปลงเดียวหนึ่งค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ กระเทียมเลยค่ะพี่น้อง ส่วนแปลงนี้คือแปลงหอมค่ะ นี่ค่ะ หอมก็ปลูกแปลงเดียวก็บ่หลายคือกัน แปลงใหญ่ๆ แปลงเดียวค่ะ ปลูกบ่หลายคือกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ปลูกพอได้กิน คันหิมะลงมันตายก็เลยบ่ปลูกหลาย ปลูกพอได้กินค่ะ มันตายแล้วก็เสียดายเนาะ ก็อันมีผักกาดผักหยังอันหว่านถิ่มไว้มันก็ขึ้นมาแซมขึ้นมาแหน่ แล้วก็เอาผักอันหัวหอมมาปลูก หอมแดงมาปลูกแซมค่ะพี่น้องนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายนงนำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ มาเบิ่งอันสองมื้อค่ะพี่น้อง สองมื้อยาวโคตรโลดเขตเลดขึ้นน่ะ กระเทียมยายนงอะ อันที่เอามาลงเหรอค่ะ สองมื้อ มื้อที่สามมาเบิ่ง เบิ่งเนี่ยค่ะพี่น้อง ยาวขึ้นหลายอะ หลายนิ้วแล้วเบิ่งติค่ะ กระเทียมที่เอามาลงไว้นะคะ ใส่แปลงไว้ แต่บ่รู้ว่าอันเบิ่งติดตามตอนต่อไปว่ามันสิอันถืกหิมะลงแล้วมันสิอันตายบ่พี่น้อง เนี่ยค่ะ ยาวโคตรโลดเขตเลดขึ้นแล้วพี่น้อง สิได้กินบ่น้อ สิได้กินบ่น้อกระเทียมยายนงนี่เนาะ จั่งรอเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ย อากาศก็เย็น อันนี้ก็หอมก็ยาวขึ้นคือกันค่ะพี่น้อง นี่ นี่ค่ะ ก็ยาวโคตรโลดเขตเลดขึ้นคือกัน ยาวหลายเติบแล้ว ยาวหลายกว่ากระเทียมค่ะ เอาลงมื้อเดียวกัน ค่ะ บ่ลงหลาย สิได้กินบ่น้อ นี่ค่ะ จั่งถาเบิ่งเนาะพี่น้อง มันสิได้กินบ่ ย้านแต่หิมะมาลงมัน แล้วก็ย้านมันตายนี่ล่ะ เดี๋ยวรอเบิ่ง คันหิมะลงบ่หลายมันก็สิบ่ตายดอก คือปีกายนี่ ปีนี้ต้องเบิ่งซะก่อน ว่าอากาศมันสิเปลี่ยนแปลงคักจั่งใดบ่ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งตอนมันอันใหญ่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามที่รับชมเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ